วันนี้คุณไม่ไปทำงานเหรอคะ
ผมลาออกแล้ว
ถ้างั้นเราก็ย้ายไปอยู่ที่อื่นได้สิคะ
ผมไม่มีเงินเยอะขนาดนั้นหรอกครับ
ก็ไม่เป็นไรนี่คะ เราก็เช่าห้องให้มันเล็กกว่านี้ก็ได้
ป่านนี้ชื่อของผม คงกระจายไปทุกบริษัทแล้วครับ ต่อจากนี้ไป คงไม่มีที่ไหนเขารับผมเข้าทำงานอีกแล้ว
ทำไมอะคะ
คุณทวัฒน์เขาเกลียดผมมากครับ เขาคงประจานผมไปทั่วแล้ว <sighs> ตอนนี้ผมไม่มีงานทำ อีกไม่นานเงินก็คงหมดครับ
ถ้างั้นให้แอร์ไปยืมเพื่อนไหมคะ แอร์ว่ายังไงเขาก็ต้องให้เรายืมแน่
คุณแม่ครับ คุณไม่เข้าใจที่ผมพูดหรือไงครับ ผมเลี้ยงคุณไม่ไหวหรอก คุณกลับบ้านมาอยู่กับแม่คุณนู่น
แล้วคุณจะให้แอร์ทิ้งคุณไปเหรอ
ผมบอกให้ไปไงครับ
คุณก็รู้ว่าแม่แอร์ทำอะไรกับแอร์บ้างอะ คุณยังจะให้แอร์ไปอีกเหรอ
คุณไม่เข้าใจหรือไงครับ ว่าความลำบาก มันทำลายชีวิตคุณอยู่ และที่คุณอยู่ตอนนี้ มันยังไม่ลำบากเลยนะครับ
แต่แอร์รับได้นะคะ แอร์ขอแค่ให้เราอยู่ด้วยกันน่ะ
คุณแม่ครับผมขอร้องนะครับ คุณคิดเหมือนที่คนอื่นเขาคิดกันบ้างได้ไหม คุณเคยมีชีวิตที่ดี มีหน้ามีตาในสังคม มีคนสนใจคุณคุณอยากได้อะไรก็ได้อยากทำอะไรก็ทำ โอกาสเข้าหาคุณเสมอ แล้วคุณจะทิ้งชีวิตพวกนั้นเหรอครับ แล้วมาอยู่คนอย่างผม ที่ไม่มีแม้กระทั่งโอกาส ที่อยากจะฝันมีชีวิตดีๆแบบนั้นเหรอครับ ตอนนี้ผมไม่มีงานทำแล้วครับ คุณจะอยู่ยังไง ใครจะจ่ายค่าเช่าห้องนี้ คุณต้องอดมื้อกินมื้อคุณทนได้ไหม หรือคุณจะทำยังไง คุณจะออกไปทำงานเลี้ยงผมแบบนั้นเหรอครับ นี่มันโลกความเป็นจริงนะครับ ไม่ใช่ความฝัน คนที่เคยได้ทุกอย่างมาแบบง่ายๆแบบคุณ มันไม่เข้าใจหรอกครับ ว่าความรู้สึกของคนที่เป็นแบบผม มันรู้สึกยังไง คุณกลับโลกคุณไปเถอะครับ เราสองคน มันไม่เหมาะกันตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เหมือนที่แม่คุณบอกนั่นแหละ
ไม่นะคะ ไม่นะคะ แล้วแอร์ต้องทำยังไงอะ คุณถึงจะ ไม่ทิ้งแอไปอะ
คุณแอครับ
แอต้องทำยังไงคะ
คุณแอครับ
คุณบอกแอมาสิว่าแอต้องทำยังไง
คุณแอ คุณแอครับ
คุณทอม
คุณแอ คุณแอ
ขอร้องนะ นะ คุณทอม อย่าทิ้งแอไปนะ
คุณแอครับ
แอไม่เหลือใครแล้ว
คุณแออย่าทำแบบนี้ได้ไหมครับ
คุณทอมอย่าไล่แอเลยนะ นะ แอรักคุณทอมนะคะ แอรักคุณทอมมากเลย
ปลายทางทางที่ตัวฉันเดินไปปลายทางทางที่ใจเคยไขว่คว้ามันไกลไกลเท่าไรที่เดินมาไม่เจออะไรเลยสักอย่างบางคนคนที่ดูเหมือนจริงใจบางคนคนที่ใครปรารถนาความจริงเป็นแค่เพียงภาพลวงตาไม่มีอะไรจริงสักอย่าง ไม่มีอะไรจริงสักอย่าง